สถานีความเชื่อ สร้างขึ้นเพื่อนำเสนอเรื่องราว
วันนี้มาทำอะไรที่แฟชั่นไอแลนด์คะเนี่ย
อ๋อก็คือเทศกาลตรุษจีน 2566 รับปีกระต่ายทองครับ
ตรุษจีน ครับ
วันนี้เชิญเทพเจ้ามงคลมาจากประเทศจีนเลย
คือด้านหลังนี้
คือองค์หมาโจ้รู้จักไหมคะหมาโจ้เจ้าแม่ทับทิมเจ้าแม่ทับทิม
องค์หมาโจไม่รู้ยังไงฮะอธิบายหน่อย เจ้าแม่ทับทิมรู้จัก
ที่มีศาลอยู่ทั่วประเทศเขาเรียกภาษาจีนว่าหมาโจ้
อ้าว นี่คืออ๋อองค์เดียวกัน
องค์เดียวกันเทียนโหเซียบ้อเนี่ยคือภาษาแต้จิ๋วหมาโจ้คือ
โอ้ ครับ ครับ ครับ
ภาษาจีนกลาง
ฮะ
หมาจู้หมาจูหรือหมาโจ้เนี่ยคือเจ้าแม่สวรรค์ที่อยู่ริมน้ำทั้งหลายคือเจ้าแม่ทับทิมแต่มีถิ่นกำเนิดมาที่เมืองเหมยโจวของประเทศจีนองค์นี้มาจากเมืองเหมยโจวเลย
ครับ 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 อ๋อนี่มาจากหวยโจเลยมาจากเมืองจีนเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ ใช่เพิ่งมาถึงเมืองไทยเมื่อ
โอ
2-3 วันที่แล้วเอง
้ครับครับ
ก็ได้อัญเชิญมาให้
ฮะ
ประชาชนได้กราบไหว้ที่
อืม ครับ ครับ
งานแฟชั่นไอซ์แลนด์รามอินทรานะครับ
อ่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เลื่องชื่อลือนามไม่
ทีนี้เรื่องคตินิยมความเชื่อของเจ้าแม่ทับทิมอันนี้มีมานานแล้วใช่ไหมฮะ
อ๋อมีมาเป็นพันปีแล้ว
เป็นพันปี
ครับมีหลายตำนาน
อืม
บางตำนานเนี่ยเขาก็ว่าเป็นหญิงสาวที่อยู่ริมเป็นแซ่ลิ้มอยู่ที่เมืองเหมยโจวนี่แหละ
ครับ ครับครับ
และท่านเนี่ยเกิดมาในตระกูลคหบดีบ้างเป็นลูกของข้าราชการบ้าง
อืม ฮะ ครับครับ
แล้วก็มีความสามารถพิเศษแต่เด็กในการรักษาโรคทำนายโดยเฉพาะอย่างยิ่งทำนายลมฟ้าอากาศ
ครับ อ๋อเออ อ๋อ
เวลาออกเรือประมง
ครับ ครับ
นะครับท่านก็เลยช่วยชีวิตคนเขาไว้ได้และสุดท้ายเนี่ยท่านเสียชีวิตไปก็ยังมาช่วยเหลือ
อืมอืม อ๋อ
แต่อีกตำนานหนึ่งเขาก็บอกว่าพระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นคนส่งองค์นี้มาเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ฮะ ครับครับจริงๆคติความเชื่อของเจ้าแม่ทับทิมนี่เขาบูชาจะให้ผลทางด้านไหน
ให้ผลทางด้านเกือบทุกด้านส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องของการค้าขาย
ครับ
เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บการเดินทางปลอดภัย
ได้หมดเลย สุขภาพ
โดยเฉพาะเมื่อก่อนเขาเดินทางทางเรือกัน
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้มีทางเครื่องบินทางรถยนต์ก็ท่านก็
ครับ ครับ ครับ
คุ้มครองได้หมดนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้
ครับ ครับ ครับ
เป็นปีกระต่ายทอง
ทำไมฮะ
กระต่ายเนี่ยถ้าตามเทววิทยาจีนเนี่ยกระต่ายเป็นพาหนะของบนดวงจันทร์ดวงจันทร์เนี่ยของคนจีนเขาเชื่อว่ามีเทพผู้หญิง
อืม ครับ
ชื่อเจ้าแม่ฉางเอ๋อเป็นเทพธิดาพระจันทร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีกระต่ายทองเนี่ยไม่ว่าใครจะเป็นปีชงหรือไม่ชงก็ตามเมื่อมาอยู่ในปีกระต่ายทองปี
สยามเนี่ย ครับครับครับ อืม
2566 เนี่ย
ครับ
ควรจะต้องบูชาเทพสตรี
อ๋อ
เพราะว่าแสงจันทร์เนี่ยเป็นแสงแห่งความนวล
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นกระต่ายเป็นบริวารของผู้หญิง
อื
ผู้หญิงก็จะคุ้มครองทั้งปีกระต่ายและปีทุกปีที่อยู่ในปีกระต่ายทอง
ม อ๋อนี่คือหลักการในการแก้ปีชงนะเฉพาะปีนี้ป่ะฮะ
ใช่ทั้งปีชงและไม่ชงเฉพาะปีนี้ใช่
เฉพาะปีนี้ป่ะครับ อ๋อปีนี้
ผู้รู้บอกว่าให้บูชาเทพผู้หญิง
ต้องเป็นเทพผู้หญิงเท่านั้นนะ
ใช่และเทพผู้หญิงที่คนรู้จักจีนมีแค่2องค์
อ๋อ ก็คือหนึ่ง
พระโพธิสัตว์กวนอิมเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็องค์ที่2คือเจ้าแม่ทับทิมที่มีคนไหว้หมาโจ้นะคะ
พระเจ้าแม่กวนอิม หรือเจ้าหมาโจ้อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มาสักการะไม่จำเป็นจะต้องช่วงตรุษจีนได้ทั้งปี
อืมได้ทั้งปีตลอดทั้งปีเลยนะ
ใช่แล้วเขามีเคล็ดนิดนึงนี่ครับเนี่ย
ครับครับเคสพิธีคืออะไรอาจารย์
เขาบางคนเขาไปวัดเล่งเนยี่ก็มีเขาไปแก้ปีชงกับไทเสวยเอี้ยกันเขาจะมีใบคุ้มครองดวงชะตาเขียนชื่อ
อ่า อ๋อเขาจะมีนี่ไง อันนี้เขียนว่า อ๋อคุ้มดวงเรา
พอจบแล้วเนี่ยเขาจะมีพระจีนเนี่ยนำพระสูตรมหายาน
ครับ อ่า ครับ
คุ้มครองนะครับทางนี้เขาก็เลยจัดเขาเรียกว่าอะไรใบอ่ะ
เป็นใบให้เขียน
ให้คนเขียนแล้วฝากเอาไว้
ฝากดวงไว้
แล้วพอจบงานเนี่ยเขาจะไปสวดทำพิธีให้
อ๋อเขาจะไปสวดพิธีอีกทีหนึ่งอ๋อ
ใช่ครับ
จริงอาจารย์เรื่องของปีชงเนี่ยมีมานานแล้วเหรอหรือว่าเพิ่งมีการพูดถึง
เพราะคืออย่างนี้มีนานแล้วเพราะว่า
นะฮะ เออ
เหมือนกับโหราศาสตร์ที่ของคุณน่ะโหราศาสตร์ของไทยเราอ่ะของจีนเขาก็มีตำราของเขาเป็นพันปี
ครับครับครับ ครับ อ่า ครับครับ อืม
คำว่าชงแปลว่าปะทะ
อ๋อชงคือปะทะ
สมมุติ ว่าปีนี้สมมติเป็นปีกระต่ายเขาก็จะดูว่าราศีไหน
อืม ครับ ครับ
นักษัตริย์ไหนปะทะกับปีกระต่ายบ้างอะไรอย่างนี้ส่วนใหญ่จะปีละสี่
ครับครับ ครับครับครับอ๋อ อ่าอ่าอ่ามีงานที่นี่ที่แฟชั่นไอแลนด์ถึงวันที่เท่าไหร่
นักษัตริย์ วันที่30มกราคมนี้ครับมาไหว้ได้ใช่ครับ
สิ้นเดือนเอง เรียนเชิญได้ที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สถานีความเชื่อสื่อกลางเพื่อสายมูเตลู